สวัสดีค่ะสาวจันมาอีกแล้วมาอีกแล้วไฟสะท้อนตา ไฟสะท้อนตา ไฟสะท้อนตาหน้าตึง เห็นไหม เปิดไฟดีกว่าบ่ <laughs> เล่นกับไฟสาวจันก็จะมาแกะหอยนะมื้อเนี่ยแกะหอยนางรมมักกินหลายหอยนางรมพี่น้องใครจะแกะหอยนางรมก็ต้องแช่น้ำนะวันนี้จะมาเล่าถึง เมียฝรั่งเนาะจะมาเล่าถึงเมียฝรั่ง ผู้ใดอันอวดเก่งว่า ได้ผัวฝรั่งรวยไฮโซจังสั้นจังซี่ มึงก็โอเค ก็ว่า ก็โอเคละ ถ้าใครมีชีวิตดีแบบนั้นก็โอเคไปเจริญพร เนาะ ส่วนสาวจันน่ะ เป็นคนใช้ฝรั่งก็เป็นแล้วเป็นเมียฝรั่งก็เป็นแล้วเป็นเมียฝรั่ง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 ก็เป็นแล้ว มันก็คนเหมือนกันนี่แหละฝรั่งอะแต่ สามี ฝรั่ง ในอเมริกานี่เนาะ หรือสามีสาวจันนี่แหละจะไม่พาดพิงถึงใครนะอันนี้ไม่ได้พาดพิงถึงใครเด้อใครจะมาคอมเมนต์แบบดีๆก็เชิญไม่ดีก็อย่าคอมเมนต์เพราะว่ามันจะ ไม่น่าฟังมันจะไม่ปังโปเลเย่นะน้องนะ <laughs> ได้คำมาใหม่ ได้คำมาใหม่นะ ทีนี้น่ะ ทีนี้ใครจะมา อวดร่ำอวดรวยเชิญค่ะ ไอ้สามีฝรั่งน่ะเขาจะไม่ให้เครดิต เขาจะไม่ทำงานซับซ้อน เขาไม่พอใจอะไรเขาก็เปิดมาเลยเมียฝรั่งผัวฝรั่งน่ะแล้วเราอะ แต่เราเป็นคนเกรงใจมีอะไรก็ไม่พูดเห็นไหมเรามาแต่งงานกับเขาเนี่ยมันก็มาสลับขั้วกัน มาสลับขั้วกันแล้ว ไอ้ตัวตนของแต่ละคนเนี่ยมันก็มีใช่ไหมแต่การที่เรา ให้เครดิตสามี ของตัวเองน่ะ แรกๆอ่ะ ตอนที่ยังไม่แต่งงานน่ะสาวจันให้เครดิตสามีมากอะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เธอแล้วแต่เธอมันเป็นการบังคับจิตใจของเราเองนะแล้วแต่เธอเพราะว่าเรากลัวไม่ได้เขาเรากลัวไม่ได้เงินเรากลัวไม่ได้มาอเมริกากลัวไม่ได้อะไรหลายๆอย่างกลัวไม่ได้บ้านกลัวไม่ได้ช่องกลัวไม่ได้อะไรหลายๆอย่างก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ แต่มันบังคับจิตใจตัวเอง แต่มันบังคับจิตใจตัวเองเสร็จแล้วมาเราก็มา อกน้อยจงน้อยใจนะมันมากับกุ้มเพราะว่ามันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสะสมทุกวันทุกวันทุกวันนะความเก็บกดน่ะ มันก็ปังขึ้นมาตอนที่เวลาเราเหนื่อย มันปังขึ้นมาตอนเวลาเราเหนื่อยปังในด้านแย่ๆนะน้องนะไม่ใช่ปังโปโลเยนะน้อง <laughs> คำนี้ไปได้คำใหม่มา ทีนี้ ทีนี้ ถ้าเรามีอะไรเราพูดออกมาเลย และเราก็ยอมรับว่าเราพูดออกมาจากใจจริงว่าฉันไม่ชอบกินไอเนี่ยฉันไม่ชอบเธอเลยนะที่เธอไปกินเหล้ากลับมาดึกๆดื่นๆน่ะฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบ ก็บอกให้เขา ไม่ใช่ให้เขาหยุดนะฉันไม่ชอบแต่ฉันจะให้เธอหยุด ฉันไม่สามารถ เพราะว่าอย่างสาวจันเนี่ย สามีสาวจันจะกินเหล้าเมาไม้แค่ไหนไม่ได้สนใจนะอันนี้คือเฉพาะกิจสาวจันนะ ในเหตุการณ์ที่สาวจันบอกว่าฉันไม่ชอบเธอไปกินเหล้าแล้วขับรถมาเองอ่ะฉันไม่ชอบความปลอดภัยของเธอเธอมีค่ามากสำหรับชีวิตฉัน เราต้องมีการพูดนะ เขาก็บอกว่าฉันกินหน่อยเองเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เขาจะแก้ตัวแต่ในการที่เราพูดออกมาแบบนั้น เราก็มีการเป็นห่วงเขา โดยตรงไงแล้วแต่เขาว่าเขาจะ กินน้อยลงหรือว่าเขาจะไม่กินแล้วแต่เขาไอ้ตรงนี้ในความที่เราความรู้สึกของเราน่ะ ที่ไม่ชอบให้เขา กินแล้วขับรถไงแต่เขารู้ลิมิตของเขานะ แต่ความที่เราห้ามใจตัวเองไม่ได้นั่นแหละไปว่าเขาน่ะว่าเขา เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขากินแค่ไหนขับมาแค่ไหนในความเคยชินของเมียไทยสาวไทยนะ อยากห้ามเขาว่างั้นเถอะ อยากห้ามเขา เชื่อเถอะไม่มีใครได้ดั่งใจสักคนหรอกได้ผัวฝรั่งน่ะ เพราะว่ามันคนละขั้วกันความคิด ความปลูกฝังของฝรั่งกับความปลูกฝังของหญิงไทยเราอะ แต่หญิงไทยสมัยนี้ไม่รู้นะ ว่ามันจะไปตามสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าเขาจะรับได้หรือเปล่าไม่ได้หรือเปล่าแต่ในกรณีที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยถ้าอยากให้ความ ถ้าอยากให้ ครอบครัวเรามีความสุขน่ะ เราต้องจงรู้สันดานของแต่ละคนสันดานผัวสันดานตัวเองเนี่ยแต่ละคนว่าควรที่จะ ปิดปากแค่ไหนเพราะว่า ถ้าเราแต่งงานกันแล้วอ่ะ เราต้องเชื่อมั่นเชื่อใจ กับสามีของเรา ให้มากที่สุดเขาจะกินอะไรเขาจะทำยังไงนะถ้าทนได้อย่าไปแนะแนวเขาเขาเป็นคนรับผิดชอบครอบครัวแล้วมันง่ายในการที่เราจะอยู่ มันง่ายในการที่เราจะอยู่ แคะไปด้วยคุยไปด้วยนี่มันไม่มีสติ <laughs> จริง เมื่อก่อนน่ะ มีเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าถูกแย่งสามีนะ ถูกแย่งสามี โอ้ยบ่แปลกใจดอก ถูกแย่งสามีน่ะ ขนาดคุยกับเพื่อนเพื่อนยังไม่อยากคบเลยอ่ะ แล้วผัวจะอยู่เหรอ จริง อันนี้เรื่องจริง อย่ามาเล่าให้ฟังหรอก คนนั้นชอบผัวฉัน คนนี้ชอบผัวฉันน่ะ ไม่ต้องเล่าให้ฟังหรอก คือในการที่พูดแบบนี้น่ะ ในเชิงลบแบบเนี้ย เราเองเรายังไม่อยากจะฟังเลยอ่ะ เราเองยังไม่อยากจะฟังเลยอ่ะ ในนิสัยแบบเนี้ยสาวจันไม่เอาเลยนะ ไม่ฟังนะ ในด้านลบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสามีใคร แล้วก็ไม่เคยที่จะถามเรื่องส่วนตัวใคร ยังไงเหรอ ผัวทำงานอะไรเหรอ นู่นนี่นั่นอ่ะ ไม่อยากรู้ก็เลยไม่อยากถามไง พอดีมันมารู้เรื่อง มารยาทกฎมารยาทของในอเมริกาด้วยไง ไอการสอดรู้สอดเห็นที่เราอยาก เป็นอยากมีน่ะ สาวจันจะไม่ค่อยมีไง ก็คือไม่ค่อยมี คือไม่อยากรู้ ไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากรู้รับรู้เรื่องอะไรของใครเนาะ ขนาดลูกเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า เขาอะไรยังไง แต่รู้ว่าเขาไปโรงเรียน รู้ว่าเขาสอบได้เกรดยังไงอะไรเงี้ย แค่นั้นพอ แต่ ถึงขนาดว่าอยากไปรับรู้ถึงความรู้สึกของเขาน่ะ มันไม่ว่างขนาดนั้นนะ จริงๆ มันไม่ว่างขนาดนั้นพ่อแม่เอ๋ย มันไม่ว่างขนาดนั้นนะ นะน้องนะ อีหลี สาวจัน คบเพื่อนไม่กี่คนนะในอเมริกาน่ะ ถามว่ามีเพื่อนจริงๆจังๆนะ มีไหม มีนะ มีคนสองคน <laughs> มีคนสองคน แต่ถามว่าเราจะไปรบกวนเพื่อนไหม ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่มี แค่ให้เราเข้าใจกัน คือเล่าสู่กันฟังได้ เล่าสู่กันฟังได้ ให้ข้อแง่คิดกันได้นะ คนไหนที่แตะต้องไม่ได้ก็ แล้วแต่ แล้วแต่ไม่หงึดนะสาวจันนี่อยู่เมืองนอกนี่ไม่หงึดใครเลยแหละ ไม่หงึดอ่ะบ่หงึดจักเม็ด I don't care สุดยอดไหมล่ะ I don't care เลยแหละ แคร์แต่สามีเราแคร์แต่ครอบครัวเราพอแล้ว แล้วก็ให้ความสุขดีๆ แล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงว่าผัวจะนอกใจ ถ้าผัวมันจะนอกใจก็ให้มันนอกใจไปเลย มันเป็นภาระนะ มีผัวน่ะนะ <laughs> มันเป็นภาระนะคะ มีผัวนั้นบ่แม่นของแซ่บเด้ เห็นไหม เราต้องมา รับผิดชอบ เขาอีก มันแสบ หอยเข้มคัก ต้องมารับผิดชอบอีกนะแล้ว เราก็ทำงานมาเหนื่อยๆความรู้สึกมันก็แย่แถมยังต้องมารับผิดชอบลูกผัวอีกนะ มันเป็นอย่างนั้นเองแต่ต้องให้เข้าใจต้องเรียนรู้ชีวิตให้มันทุกวันทุกวันนะ มันถึงจะเข้าใจง่ายชีวิตนะ ใครจะมาอวดโอ้ว่าโอ้ยมีเป็นสาวไฮโซมีเงินมีทอง อย่ามาโกหก มึงมีปัญหาทุกคนแหละ มึงมีปัญหาทุกคนแหละผัวเมียน่ะ ชีวิตเมืองฝรั่งมันไม่เลิศหรูหรอก ไม่ว่าชีวิตเมืองไหนแหละถ้าคนยังนิสัยเดิมคนไม่รับความจริง ยังมีการ สื่อสารกับตัวเองไม่รู้เรื่องคุณก็สื่อสารกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเหมือนกันตัวเองยังทะเลาะตัวเองอ่ะตัวเองยังทะเลาะกับตัวเองอ่ะก็สื่อสารกับใครก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันมีแต่ เก็บกดนะคนเป็นเมียฝรั่งจะบอกให้เพราะว่าอะไรก็ต้องง้อผัวไงผัวมันไม่ตามเราอ่ะผัวมันไม่ได้ให้เครดิตเราผัวมันไม่ตามใจเราเพราะว่า มันเป็นคนที่ ถ้ามันตามใจเราแล้วมันจะเป็นไปคนละทางไง คนละไอเดียไงเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าต่อ ถ้าคลิปนี้ปังนะ จะมาเล่าต่อ โอเคค่ะ